สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้คุณตาสมัยไหมคะ
แค่เดินผ่านตา
ครับผม
ก็ถือว่าพรหมลิขิต
อ๋อโอเค อันนี้โทรจากพันควบคุมโรคนะคะ คุณตาโรงพยาบาลท่าตูม
สุภาษิต
ครับผม
บทหนึ่งเคยว่าเอาไว้
จ้า คุณตาเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นเลยล่ะ
ที่เราพบกัน
ดีขึ้นเรื่อย
จึงเรียกพรหมบันดาลก็ได
แต่เรื่อง มัน
้
เออ
เพราะเดินผ่านใจ
ยัง เวียนเวียนหัวอยู่
จน อยู่ในใจกันและกัน
ๆอ๋อ คุณตามีอาการตั้งแต่วันไหน
รักและผูกพัน
รู้สึกว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ
กี่ฝันร่วมกันใช้จ่าย
วันที่เท่าไหร่นะคะ
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ยิ้มหรือร้องไห้
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดคุณตามาหาหมอแล้วนะยี่สิบเอ็ดอ่ะ
แตะไหล่สบตายืนยัน
ใช่ มันเป็นตั้งแต่เช้าแล้ว
ทั้งเคลียร์ทั้งแคร์คือเพื่อนแท้ที่ใจเชื่อมั่น
เป็นก่อนหน้านั้นหนึ่งวันไหม หรือว่าเป็นวันนั้นเลย
มีทุกข์ร่วมผ่าน
น่าจะ
มีสุขร่วมสานผูกกันไม่คลา
ก่อนหน้านั้นหรือหลังจากนั้น ก็ ไม่รู้นะ
ย
ไม่รู้
ขอบคุณทุกความ
เออ
มันมันก็เดินไม่ได้แล้วมันเวียนหัว
ดีที่มีให้กัน ขอบคุณทุกคืนวันที่คอยให
ไปรักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์นี่ไปรัก้ษาเรื่องอะไร
ใจ
ทั้งเลือดทั้งอะไรนั่นแหละ
ขอบคุณ ทุกสายตาของความห่วงใย
ทั้งโรคคัน
อืม
ทั้งโรคตับด้วย
ขอบคุณมากมา ย
อืม
ที่โอบอุ้มความเป็น
พอดี
เราสงสัยไหมถามอะไรคุณตาไหม
เรา
เดี๋ยว
พอดี
ตาเดี๋ยวขอถามเพิ่ม โรคคันนี่หายหรือยัง
ยังครับ
ขอจำเรื่องดี
ยังคันอยู่
บันทึกในซิมการ์ดใจ
เพราะว่ามันใช้ยามาทา
ลมรักที่ให้
มันทาข้างหลังไม่ได้
อุ่นไอเมื่อใจแอบเหงา
ทาได้แต่ข้างหน้า
มีคนช่วยไหม
แค่นักคนดีและ
ฮะ
มีคนช่วยทาไหม
ต่อไปนี้ ในทุกทางก้าว
ไม่มีอะไรต่างคนต่างมีงานกัน
ฝากรักฝากเรา ฝากใจช่วยกันดู
วันที่สิบสองเนี่ย
แล
รักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์
วันที่สิบสอง
ไปรักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์วันไหน
วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็มานี้เลย พอดี
แสดงว่าต้องมีอาการก่อนยี่สิบเอ็ดแล้ว ถ้างั้นน่ะไปโรงพยาบาลสุรินทร์
ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าวันวัน วันที่สิบสองมันก็ สงกรานต์ ก็เลี้ยงสงกรานต์
ขอบคุณ
หลังจากนั้นมาก็
ทุกความดีที่มีให้กัน
ไปที่ยี่สิบเอ็ด พอดีที่สุรินทร์
ขอบคุณ ทุกคืนวัน
เขาไม่มีเลือด
ที่คอยให้ใจ
เขาเลยส่งมา ที่ท่าตูมเนี่ย
ขอบคุณ ทุกสายต
อ๋
ของความห่วงใย
เลือดมันไม่มีเลือดเลือดมันหมด
ขอบคุณมากมา
อืม
ที่โอบอุ้มความเป็นเรา
ก็เลยจะต้องมาเนี้ย วันนั้น
มี บอกถึงได้ไปโรงพยาบาลสุรินทร์หรือเขานัด
เก็บทุกเรื่องราว
พอนัดครับ
กอดไว
เขานัดยี่สิบเอ็ดหรอ
้ในควา ม
ครับ
คุณตา
ทรงจ
ทุกวันจันทร์น่ะ
อืม
ำ
แสดงว่าเราก็ไปตามนัดแต่เรายังไม่มีอาการนี่ใช่ไหม
ใช่ ตอนนั้นยังแข็งแรงอยู่
อืม ตอนนั้นยังแข็งแรงอยู่ แต่หนูเห็นคุณตามาให้ประวัติที่เนี่ยวันที่ยี่สิบว่าหนึ่งวันก่อนมาคุณตาเริ่มมีอาการหนูก็เลยไม่มั่นใจว่า คุณตามีอาการก่อนที่จะมาหรือเปล่าอืม
มันมันก็มีน่าจะเป็นตั้งแต่เช้าเลยล่ะ
อืม
มันจะเป็นลม
อ๋อจะเป็นลมอ่ะแสดงว่าเป็นเช้าก่อนที่จะไปหาหมอที่โรงพยาบาลสุรินทร์ไปเติมเลือดใช่ไหม
ไปเติมเลือดพอดีเคยเติมแล้ว พอดีเขาว่าไม่มีเลือด
อืมอืมอืมโอเค
ให้ให้มาเติมท่าตูม
อาจจะเป็นลมเพราะว่าเลือด จาง
ขึ้นเปลไม่ได้สิด้วยซ้ำ
อืมโอเค โอเคเข้าใจแล้วคุณตาคุณหลาน
ครับ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเนาะ
ครับแต่มันก็ยังไม่พอ
อืมไม่เป็นไรไม่